To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday เป่าอะ
เอาเป่าอีกเป่าอีกดับยังน่ะ
หลับแล้ว
เอาอีก
ดับยังดับยังเป่าอีก
หลับแล้ว
เป่าฟันดิ
ขอให้อะไร
ใช่เลยเลย
ขอให้ไบโอรวยรวยๆมีความสุขครับ
ขอให้รวยรวยๆ
เอาไหมลูก
เป่าไหมเป่าไหม ขอให้รวยรวย
อ่ะเป่าไม้เป่าไม้
ตาย
ขอให้อะไร
มือไม่มีไฟแล้ว
โอ้ไม่มีไฟ ลม
เอาเป่าอะ
ขอให้อะไร
รวยรวยรวยครับ
มีความสุข
ไม่ชอบฝึก
แข็งแรง
ครับ
แข็งแรง
ไม่ดื้อ
ไม่ยุ่ง
บอกง่าย
บอกให้
บอกง่าย
บอกไง
เรียนเก่งๆ
ไงคิดคิด
ที่สุดเลย
เหลือก้อย
เบลรักใครมั่ง
ยักษ์ยักษ์แม่ยักษ์กระบุ๋มยักษ์รักแม่ยักษ์ผัวกระบุ๋มรักจ้า
แล้วพ่อหายไปไหน
ฉลาดนะ
ไม่รักพ่อนี่
พ่อหายไปไหนก็ไม่รู้
รักพ่อไหมครับ
พ่อหายไปไหนก็ไม่
รักคุณพ่อไหมครับ
อยาก
อ่ะเราไหนเบโอร้องเพลงก่อนแล้วก่อนกินเค้ก
อ่า เอาร้องเพลงก่อน
เอา Happy Birthday
พี่เบิร์ดโอ้ยยุง
อ่าอ่าร้องเพลงก่อน
เอา Happy Birth ก่อน
Happy birthday birthday Happy birthday to you.
แล้วก็เป่าอะไร